สวัสดีครับก็มาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำนะครับการใช้งานคอมพิวเตอร์ ซึ่ง ท่านอาจจะได้นำไปใช้นะครับในการทำงานนะครับ แล้วก็ ในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งก็จะหาทิปแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับมาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการ เปลี่ยน เลขนะครับจากอารบิกเป็นเลขไทย แล้วก็เลขไทยเป็นอารบิกนะครับ ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะได้นำไปใช้นะครับ มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ สำหรับการเปลี่ยนเลข อารบิกเป็นไทยนะครับ หลายท่านที่เคยใช้นะครับ หากท่านมี ฟอนต์นะครับที่เป็นเขาเรียกว่าฟอนต์ ฟอนต์ ที เอช สารบัญนะครับ แล้วก็มีเลข เก้า ลงท้ายนะครับท่านสามารถที่จะ พิมพ์ภาษาไทยนะครับ แล้วก็จะมีเลข เก้า ไทยไปให้อัตโนมัติได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับนะก็ พิมพ์ไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมี ถ้าใช้ฟอนต์ตัวนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะพิมพ์เป็นเลขไทยไปได้เลยนะครับ แต่ว่า บางท่านอาจจะไม่มีนะครับ เราก็มีวิธีการเปลี่ยนแบบง่ายๆนะครับ วิธีทำนะครับก็ ก่อนอื่นนะครับ ให้ท่านไป Copy นะครับ Copy คำสั่งนะครับ Macro นะครับ Macro จากเว็บไซต์ตัวนี้ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับแกเป ดอท เน็ต พี สองศูนย์แปด เนี่ยนะครับ ก็จะมี มี คำสั่งไว้ให้นะครับ แต่ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เขาทำในใน Office สองพันสาม นะครับ ซึ่ง ซึ่งอาจจะ ไม่ได้ใช้แล้วก็มีบางคนนะครับ เดี๋ยวก็ไป Copy ชุดคำสั่งตัวนี้นะครับ ชุดคำสั่งตัวนี้ก่อนนะครับ เลื่อนมานะครับจนถึง end sub ตัวนี้นะครับ ก็ คลิกขวา Copy ไว้นะครับ หลังจากนั้นให้ท่านมาเปิด โปรแกรม Microsoft Word ขึ้นนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสังเกตว่าจะเป็นเลขอารบิกอยู่นะครับ แล้วก็ไปที่มุมมองนะครับ เราจะไปสร้าง Macro กันนะครับ ก็ไปที่ Macro ตัวนี้นะครับ Macro ตัวนี้นะครับ แล้วก็ สร้าง Macro ใหม่ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ผมจะใส่ชื่อมั่วๆเข้าไปก่อนนะครับชื่อ x นะครับ ก็กดสร้างนะครับ ก็จะมีคำสั่งให้เราใส่คำสั่งนะครับ เป็นหน้าต่างให้เราใส่คำสั่งเข้าไปนะครับ เราก็เอาคำสั่ง ทั้งหมดเนี่ย ลบออกนะครับ ลบออกตัวนี้ลบออกก่อน แล้วก็วาง วางที่เรา Copy มาเมื่อกี้ลงไปนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีคำสั่งให้เปลี่ยน Arabic to Thai แล้วก็ Thai to Arabic นะครับสองอันนะครับ หลังจากนั้นท่านก็กด Save นะครับ แล้วก็ปิดหน้าจอออกมานะครับ ทีนี้คำสั่งนี้ก็จะถูกสร้างเป็น Macro ไว้นะครับใน ในเครื่องของเราแล้วนะครับ ทีนี้เวลาจะเรียกใช้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ยังเป็น Arabic อยู่นะครับ เวลาเรียกใช้ก็ คลิกตัวนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่ามันจะมี Macro ขึ้นมา สอง ตัวนะครับ เราต้องการเปลี่ยน Arabic to Thai นะครับ เปลี่ยน Arabic to Thai นะครับ ทั้งชีตเลยนะครับเนี่ย ทั้งชีตเลยนะครับ ก็ไปที่ Macro Arabic to Thai แล้วก็กดปุ่มเรียกใช้นะครับ มันก็จะเปลี่ยน จากเลข Arabic เป็นเลขไทยให้อนุมัติทั้งทั้งทั้งชีตเลยนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทีนี้หากท่านต้องการเปลี่ยนกลับคืนนะครับท่านก็ มาที่ Macro เหมือนเดิมนะครับ จากเลขไทยให้เป็นอารบิกนะครับ ก็กด เรียกใช้นะครับ จะสังเกตว่าเราสามารถที่จะ เปลี่ยนกลับมาคืนมาแล้วนะครับ จากจากอารบิกมาเป็นไทยแล้วนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นเลขอารบิกทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนทั้งชีตเลยนะครับ ท่านมีเท่าไหร่ก็เปลี่ยนทั้งชีตเลย แล้วก็ใช้ทำเวลาเราพิมพ์ไปแล้วก็บางที บางท่านอาจจะพิมพ์ไปแล้วก็มีเลขไทยบ้างเลขอารบิกบ้างนะครับ เราสามารถที่จะใช้แมค Macro ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนทั้งชีตเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ คือการเปลี่ยน เลขอารบิก ไปเป็นไทย หรือจากไทยเป็นอารบิกนะครับ ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ โดยใช้ Macro นะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็มีทิปมาฝากเพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ